สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฟ้าพิม ชาแนลค่ะ วันนี้พิมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับอีกหนึ่งไม้ดอกไม้ประดับ ที่ดอกของเขามีสีเหลืองสดใส เห็นแล้วชื่นใจมากเลยนะคะ นั่นก็คือบานบุรีนั่นเองนะคะเพื่อนๆ และที่พิมพ์นำมาเสนอให้ชมในวันนี้ มีทั้งบานบุรีสายพันธุ์ดั้งเดิมและบานบุรีด่างนะคะ ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือบานบุรีสายพันธุ์ดั้งเดิมนะคะเพื่อนๆ ซึ่งบานบุรีสายพันธุ์นี้ใบของเขาจะมีสีเขียวมากกว่านะคะ และดอกก็จะดอกใหญ่กว่านั่นเองนะคะ ส่วน บานบุรีด่างนะคะ จะเป็นไม้ประดับทรงพุ่มขนาดเล็กที่ใบของเขามีสีเขียวผสมสีขาว เหมือนดังที่เพื่อนๆเห็นในภาพนะคะ บานบุรีด่างเป็นไม้ทรงพุ่มขนาดเล็ก ใบมีสีเขียวผสมสีขาว ออกดอกทั้งปี และดอกของเขาจะเล็กกว่าบานบุรีต้นใหญ่ เป็นไม้จัดสวนและตกแต่งประดับบ้านเรือนนะคะเพื่อนๆ การขยายพันธุ์ของบานบุรีจะขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำกิ่ง ตอนกิ่ง และการเพาะเมล็ดนะคะ ลักษณะผลและเมล็ดของเขา ผลจะเป็นรูปทรงกลม มีหนาม เมื่อแก่จะแตกออก ภายในผลมีเมล็ดรูปไข่เป็นจำนวนมากนะคะ และฤดูที่เขาออกดอก เขาจะออกดอกตลอดทั้งปีเลยนะคะ แต่จะดกมากในช่วงฤดูร้อนนะคะเพื่อนๆ ส่วนการปักชำกิ่งนั้น ขั้นตอนก็คือให้ตัดกิ่งบานบุรีบริเวณใต้ข้อประมาณ 2 เซนติเมตร และให้กิ่งปักชำมีความยาวประมาณ 1 ฟุตนะคะนำมาปักชำในกระบะทรายหรือถุงปักชำ รดน้ำให้ชุ่ม วางไว้ในที่ร่ม หรือวางไว้ในเรือนเพาะชำ ประมาณ 3 สัปดาห์ก็จะมีรากงอกออกมานะคะ แล้วจึงนำไปปลูกในหลุมปลูกหรือกระถางที่เตรียมไว้นะคะ ดินที่ใช้ปลูกบานบุรี ควรเป็นดินร่วน หรือดินร่วนปนทรายนะคะเพื่อนๆ รดน้ำให้ชุ่ม ควรจัดวางกระถางให้ได้รับแสงแดดอย่างเพียงพอนะคะ จะทำให้ต้นบานบุรีออกดอกสวยงามเลยล่ะค่ะ การดูแลต้นบานบุรี บานบุรีเป็นไม้กลางแจ้ง ชอบแสงแดดจัดแบบเต็มวันนะคะ จึงควรปลูกในที่สามารถรับแสงได้อย่างเต็มที่ เพราะถ้าหากไม่ได้รับแสงเพียงพอก็อาจจะไม่ออกดอก หรือให้ดอกที่ไม่สมบูรณ์และไม่สวยนะคะ ส่วนดินที่ใช้ปลูกนั้น บานบุรีเป็นพืชที่ขึ้นง่าย เลี้ยงง่าย เติบโตได้ดีในดินเกือบทุกประเภทเลยนะคะ เขาทนความแล้งและทนดินเค็มได้ดี แต่ถ้าปลูกในดินร่วน หรือดินร่วนปนทราย ก็จะเจริญงอกงามได้ดีมากเลยนะคะ ในเรื่องของการรดน้ำ บานบุรีมีความต้องการน้ำปานกลาง ควรรดน้ำในตอนเช้าวันละครั้งนะคะ และควรรดน้ำในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่ควรให้ขังแฉะ เพราะอาจจะทำให้รากเน่าได้นะคะ และเรื่องโรคและแมลงนั้น โรคที่มักเกิดกับบานบุรีก็คือโรคโคนเน่า ส่วนเรื่องของแมลงที่พบได้บ่อยก็คือ เพลี้ยอ่อนและไรนะคะ แต่โดยรวมแล้ว บานบุรีนับว่าเป็นอีกหนึ่งต้นไม้ที่ปลูกเลี้ยงง่าย ดูแลง่ายนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหายุ่งยากอะไรนะคะ ขอให้เขาได้รับแสงแดดที่เพียงพอ เขาก็จะเจริญเติบโตได้ดี และออกดอกให้เราชมความงามได้ตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองหามาปลูกดูนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ พิมพ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปของฟ้าพิม ชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เจอกันใหม่กับสาระดีๆในคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ